ก็ไอ้ปัญหามันเกิดจากการที่เราอยากกินส้มโอลูกนี้แหละครับเพื่อนๆ มันไม่มีคนปอกเกี่ยงไปเกี่ยงมา
ปอกเป็นไหมมันปอกให้กูกินเลยดิ
โหผม ยากเลยพี่ผมไม่รู้เรื่องผมจะบอกยังไงพี่
ไอ้
พี่ผมปอกไม่เป็นพี่
ปอกไม่เป็น
ครับ ผมกินเป็นอย่างเดียวครับ
อีดอกปอกเป็นไหม
ปอกไม่เป็นครับ
ดูสอนปากอะไร รู้เปล่าวิธีการอันนี้เขาเรียกอะไรส้มโอนะวิธีการเนี่ยก็ผ่าแม่งกลางลูกเลยเริ่มต้นนะดูขั้นที่หนึ่ง ผ่ามาครึ่งลูกมันจะเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหม ผ่าอย่างเงี้ยนะเป็นอย่างงี้ก่อนนะ
อือหือ
เห็นปะ
เห็นพี่
ต้องใช้มีดคมๆผ่ามันจะไม่ช้ำเลยมันจะออกมาเป็นอย่างเงี้ย ดูใกล้เลย
มันต้องแบบนี้เลยใช่ไหมครับพี่
ต้องได้แบบนี้เห็นปะ แล้วเราทำไงขั้นตอนต่อไปเราทำให้ดูมาดูใกล้ๆเริ่มอย่างนี้นะเวลาได้ครึ่งลูกอะมันทำง่ายๆกูด้วยไอ้
เห็นพี่
มือ เห็นไหมค่อยๆเลาะค่อยๆเลาะอันนี้เป็นสูตรเราเลยนะ
อือหือ
เทคนิคมันทำให้น่ากินเห็นป่ะนี่ดู
นุ้ยแต่น่ากินจริงพี่
นี่ยังไงนี่เมื่อวานกูใช้พันปอกไอ้ห่ากูนึกว่าแม่งตำส้มตำกูนึกว่าตำส้มมาเละเลย นี่ไงเป็นไง นี่เลาะไปนี่ นี่พอเราได้อย่างนี้ทำไงเดี๋ยวทำขั้นต่อไปให้ดูนี่ค่อยๆนะครับนี่เทคนิคการปอกส้ม เราเลาะเปลือกออกก่อนครับไอ้หนูนี่ไง นี่ไง นี่ไง ถ้ามีดเล็กมันจะออกง่ายกว่านี้แต่นี่เราใช้มีดใหญ่เลยปกติคือเข้าปากเข้าเข่าไงบางทีเป็นโต้เราต้องสาธิตให้ดูพอมันเริ่มได้ระดับเนี่ยพอละแค่นี้พอละเสร็จแล้วมันจะบางๆน่ากินเดี๋ยวเราจะทำงี้ ผ่ากลางเลย มึงเคยกินเค้กป่ะเคยจัดงานเกิดป่ะเนี่ยพอทำเงี้ยผ่ากลางนะคุณก็ผ่า
เคย
ฟ้าบก็ให้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม
ป๊าด
น่ากินไหม
น่ากินพี่น่ากินครับ
แล้วคุณอยากได้ไซส์ขนาดไหนคุณอยากได้ sizing ขนาดนี้ใช่ป่ะเนี่ยผมทำให้ดู เนี่ยอันนี้เป็นสูตรภัตตาคารนะ
อือหือ
ตอนผมไปอยู่ต่างประเทศเดี๋ยวก็ทำเงี้ยเชฟก็ทำเงี้ยเนี่ย หั่นให้ข้างใน ตัดอย่างนี้นะเพื่อนๆ ตัดตรงนี้มันจะเป็นแกนมันจะไม่ค่อยน่าทานแล้วเราก็เลาะได้เห็นไหม เนี่ยเทคนิคง่ายๆครับเพื่อนๆลองไปทำดูครับแล้วเราก็จะได้ส้มโอที่น่ากินเหมือนจานนี้ครับ
อือหือหวาน
อยากรู้เทคนิคอะไรดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรหรือผลไม้หรืออาหารการกินถามบอสได้ครับยินดีหาคำตอบให้ครับผม สวัสดีครับซูมมาซูมมา